Korea Agro-Trade Center กรุงเทพ ปิดฉากความสนุกสุดมันส์ส่งท้ายปีกับมหกรรมอาหารเกาหลีสุดยิ่งใหญ่ K-Food Fair 2021 in Bangkok Korea Calling เพื่อให้ผู้ชื่นชอบอาหารและเครื่องดื่มได้เลือกซื้อสินค้านำเข้าโดยผู้ส่งออกชั้นนำจากประเทศเกาหลี ซึ่งในปีนี้พิเศษมากยิ่งขึ้น ด้วยการผสมผสานอย่างลงตัวของ Pop-up Booth ที่จัดเป็นพื้นที่แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มนำเข้าจากประเทศเกาหลีมากมายหลายชนิด และกิจกรรม Livestream ออนไลน์ ภายใต้แนวคิดวิถีชีวิตยุคใหม่หลังสถานการณ์โควิด-19 โดยถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Fanpage Enjoy K-Food ซึ่งมีดาราศิลปินชื่อดังของเมืองไทย ได้แก่เตตะวัน วิหครัตน์ นิว ฐิติภูมิ เตชะอภัยคุณ ว่าน ธนกฤต พานิชวิทย์ ฟาง ธนันต์ธรญ์ นีระสิงห์ เชฟปอน สหดล ตันตราพิมพ์ เชฟชานนท์ เรืองศรี วง Power Pat ซานิ นิภาพร และดีเจนุ้ย ธนวัฒน์ ประสิทธิสมพร ร่วมสร้างสีสันกับสารพัดเมนูจากเกาหลีแบบจัดเต็มตลอดกิจกรรม
K-Food Fair는 B2B 수출 상담회와 B2C 소비자 체험 행사가 결합된 최대 규모의 한국 식품 관련 행사로 다양하고 새로운 한국 식품을 한자리에서 만나볼 수 있도록 하는 데 목적이 있습니다.
ค่ะก็สำหรับงานK-Food Fair นะคะคือเป็นงานที่เกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์อาหารเกาหลีแล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวกับอาหารเกาหลีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะคะโดยเราจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือจะเป็น part ของ B2B ก็คือเป็นเกี่ยวกับการเจรจาธุรกิจอาหารเกาหลีส่วนใน part ของ B2C ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกับผู้บริโภคโดยตรงอะค่ะซึ่งวัตถุประสงค์หลักๆของงานนี้นะคะก็เพื่อเป็นการ ประชาสัมพันธ์สินค้าอาหารเกาหลีที่หลากหลายแล้วก็แปลกใหม่ให้กับคนไทยทุกคนได้รู้จักกันค่ะ
올해 행사의 하이라이트는 태국 유명 스타와 함께하는 온라인 라이브 스트리밍 쇼로 코로나 시대에 대응해서 장소에 상관없이 페이스북을 통해 언제 어디서든 다 같이 함께 즐길 수 있도록 쿠킹쇼, 미니 콘서트, 라이브 커머스 등 다양한 온라인 이벤트를 준비하였습니다.
ค่ะก็สำหรับ ไฮไลท์ของปีนี้นะคะเนื่องจากว่าในช่วงนี้เป็นช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโคโรนาไวรัสอะค่ะก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยออกมาทำกิจกรรมค่อนข้างลำบากนะคะในปีนี้เนี่ยเราก็เลยเปลี่ยนการจัดงานมาเป็นรูปแบบของการทำกิจกรรมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นมินิคอนเสิร์ต cooking show หรือว่า Live Commerce นะคะ เพื่อให้ทุกๆคนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนที่ไหนก็คือสามารถ รับชมกิจกรรมแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันผ่านทางไลฟ์จาก Facebook ได้ค่ะ
인조이 K-푸드 채널은 태국에서 한국 식품과 관련된 소식을 가장 빠르게 만날 수 있는 채널로 새로운 K-푸드 런칭 소식과 함께 AT에서 진행하는 다양한 재미있는 이벤트 소식을 받아볼 수 있습니다. 앞으로도 많은 이벤트가 준비되어 있으니 많은 관심과 사랑 부탁드립니다.
ค่ะสำหรับเพจEnjoy K Food นะคะก็คือเป็นเพจที่มีการอัปเดตเกี่ยวกับอาหารเกาหลีนะคะที่หลากหลายแล้วก็เป็นอาหารที่มีอาหารแปลกๆใหม่ๆอะค่ะที่กำลังจะมีเข้ามาในไทยหรือว่ามี ขายในไทยแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นอีกเพจหนึ่งที่มีการอัปเดตค่อนข้างรวดเร็วค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีกิจกรรมต่างๆของทาง AT อย่างเช่นกิจกรรมในวันนี้ค่ะก็คือในโอกาสต่อๆไปเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรม อีกออกมาเรื่อยๆอะค่ะก็คืออยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยช่วยกันติดตามเพจ Enjoy K Food ด้วยนะคะ
วันนี้ก็ ยินดีมากเลยครับถือว่าเป็นเกียรติมากครับที่ทาง Enjoy K-Food เขาเชิญมาอย่างเงี้ยครับก็จริงๆแล้วเหมือนวัฒนธรรมเกาหลีมันก็อยู่ในแบบบ้านเรามาเรื่อยๆหลายปีแล้วอย่างเงี้ยครับก็ รู้สึกว่าดีใจมากครับ
ดีใจมากครับที่ได้ ที่เป็นตัวแทนมาในงานนี้ครับรู้สึกว่า เราได้มาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันซึ่งวัฒนธรรมการกินถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรามากๆแล้วเราแบบ
ใช่
อาหารเกาหลีที่ปกติมาอยู่ในไทยเนี่ยก็จะแบบบางทีอาจจะมีไม่ได้หลากหลายเท่าไหร่เพราะว่าก็จะมีแต่ตัวดังๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในงานนี้จะรวบรวมแบบอาหารเกาหลีที่หลากหลายมากขึ้นแล้วเราก็สามารถแบบได้ลองชิมอาหารเกาหลีแบบหลายแบบหลายๆแบบอะไรเงี้ยครับก็
ก็อยากให้ทุกคนนะครับมาลองดูนะครับ K-Food Fair นะครับเพราะว่าในงานเนี่ยมีอาหารเกาหลีที่แบบเราคุ้นเคยแล้วก็ที่เราไม่เคยเห็นด้วยมีหลายๆอย่างที่แบบเขาเรียกว่าแปลกใหม่เนาะก็ผมว่าก็ลองมาดูครับเพราะว่า ผมว่าทุกคนเนี่ยชอบทานอาหารเกาหลีกันอยู่แล้วใครที่แบบไม่เคยลองหรืออะไรก็มาลองได้เลยที่งานครับ
ใช่ครับ ก็ช่วงนี้ถ้าใครยังไปเที่ยวเกาหลีไม่ได้อยากกินอาหารเกาหลีนะครับก็
อืม
มาที่สยามมิทาวน์ชั้นจีได้นะครับมีอาหารเกาหลีให้เลือกชิมเยอะเลยครับ
ใช่ใกล้ๆอยู่ในกลางใจกลางเมืองด้วยฮะเข้าถึงง่ายฮะ
ครับผม